ชิงหลิวพเนจร สวัสดีครับ วันนี้ จะมาตั้งทุ่น กินดิบกัน ตั้งทุ่นกินดิบคืออะไรนะครับ ตั้งทุ่นกินดิบก็คือ การตก balance กับไม้ตาย ผสมกัน ที่เขาเรียกกันว่ากินดิบ balance กึ่งไม้ตาย นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมา เริ่มกันเลย สไตล์ชิงหลิวพเนจรครับ ก่อนอื่นเราก็ หาระดับน้ำก่อนเลย เราจะตกตรงไหนเราก็ทอยตรงนั้นแหละครับเหมือนเดิม หาระดับน้ำให้ทุ่นโผล่ขึ้นมา1ข้อสีนะครับ เราก็ทอยไปเลยครับเราจะตกตรงไหนเราก็ทอยตรงนั้นเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับ คนถังน้ำมันมีร่องลึก เราให้มัน1ข้อสีประมาณนี้นะครับ พอเราได้1ข้อสีแล้วได้ระดับน้ำแล้ว เราขึ้นมาตั้งทุ่น ตั้งกี่ข้อนะครับตั้งทุ่น3ข้อ3ข้อครึ่งก็ได้แต่วันนี้ผมจะตั้ง3ข้อครึ่ง เพราะว่าทำไมต้องตั้ง3ข้อครึ่งเพราะผมเผื่อเวลาผูกตะขอเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ผูกตะขอ ผมจะเผื่อตะขอไว้ครึ่งข้อ เวลาเราตกจริงแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาประมาณ3ข้อ3ข้อครึ่ง3-4ข้อนี่ก็ตกได้ นี่เราก็จะตั้งทุ่นเลย เมื่อทุ่นตัดแต่งตะกั่วตั้งทุ่นเสร็จแล้ว ดูซิมันจะได้ไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับสายเอ็นต้องจมน้ำให้หมด ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ นี่3ข้อครึ่ง แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืม รูด line stopper ลงมาให้ถึงกับตะกั่วเลยตอนเราตั้งทุ่นนะครับ รูดลงมาให้ถึงกับตะกั่วเลย นี่ประมาณนี้ ใกล้เคียงกับตะกั่วที่สุดหรือว่าชิดเลยก็ได้ หรือเว้นระยะห่างไว้ประมาณนี้นะครับนี่ เขาเรียกกันว่าเซตที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะเซตศูนย์ แล้วก็ลองทอยดู ตัดแต่งตะกั่วดู นะครับ ได้3ข้อครึ่ง ครับ ก็ประมาณนี้โอเคนะครับได้แล้ว ประมาณนี้3ข้อครึ่ง ประมาณนี้ครับ3ข้อนิดๆ3ข้อครึ่งนะครับ แล้วก็ มาผูกตะขอเลย ความยาวของตะขอชิ่งหน้านะครับ ให้ยาวประมาณ 3 นิ้วครึ่ง ถึง 4 นิ้วไม่เกิน 4 นิ้วนะครับ 3 นิ้วครึ่งแต่ไม่เกิน 4 นิ้ว ผูกตะขอแป๊บหนึ่ง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่นะครับ 3 นิ้วครึ่งถึง 4 นิ้วไม่เกินนี้นะครับ อาการมันจะเป็นยังไงหน้าตามันจะเป็นยังไงเวลามันอยู่ใต้น้ำ เดี๋ยวผมจะเกี่ยวยางลบ สมมติว่ามันเป็นเหยื่อแล้วกัน นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันจะอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้นะครับ นี่ ตะกั่ว จะยกขึ้นมาลอยจากพื้น ก็จะประมาณ3ข้อที่เราตั้งไว้นั่นแหละครับ เหยื่อจะนอนพื้น หรือที่เขาเรียกกันว่าตกเจตกเจเนี่ยลักษณะมันคล้ายๆตัวเจนะครับมันก็จะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เราก็ จะตกกันเราจะทำไงก่อนที่เราจะตกเราลูดลาย stopper ขึ้นไปถึงระดับน้ำที่เราตั้งไว้1ข้อนะครับ ลูดไปเลย1ข้อ เพราะว่าเราตอนนี้เราลูดลงมาเราเหลือ stopper ไว้1ตัวถึงระดับน้ำไว้1ตัว stopper เรามี4ตัวนะครับ เราจะเหลือตัวบนสุดไว้ว่าเป็นระดับน้ำเราก็ลูดไปหาตัวบนสุดเลย ปึ๊บ ลูดได้แล้วปุ๊บ เราก็ตกเลย ถอยไปเลย ตรงที่เราตั้งทุ่นไว้1ข้อเราถอยไปเลย ปึ้ง นะครับ มันก็จะได้3ข้อ1 2 3ข้อนะ3ข้อครึ่ง3ข้อถึง4ข้อที่ก็ตกได้ เลย3ข้อก็ตกได้4ข้อก็ตกได้อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ครับ ประมาณนี้ อาการของมันนะครับ ก็คืออาการของ balance แล้วก็ ไม้ตายรวมกัน ตอกถอน เดิน จม วัดได้หมดครับ ตอกข้อหนึ่งก็วัดได้ ถอนข้อหนึ่งก็วัดได้ การตั้งทุ่นหรือการตกปลา มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวครับ ไม่มีกฎตายตัว เราจะ ปรับเปลี่ยนแปลงตาม สถานการณ์ ตามสภาพหมาย ตามอาการกินของปลา ขึ้นอยู่กับสภาพหมายนั้นๆด้วย อาการของปลาแต่ละตัวนะครับ มันไม่มีกฎตายตัว เราจะปรับแต่งกันหน้างานไปเลย โอเคนะครับ ขอให้สนุกกับการตกปลาครับ